ตัววินิจฉัย เจ็ดวัน ให้ลูกผู้ชาย ผู้ชายในตะออนสักสัก สักสุกุล สกุล สะตุนนะ
นะ
เดี๋ยวนะ
เอาก้อนบ่
สีขาวก่อน ทำไมชื่อ
เอามาเอาแม่ก่อน
ได้ได้
เอา
เขียนว่าไงก่อน ทำไม
อาอาอาหารให้แม่กินเนาะ
ไม่ดีน้องดี หากินทำไมไวไวมุสบะขยาบะบี ไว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 
ไปไป
Let me see your hands. Let me see your hands. Freeze. Hold it right there.
หาไปเรียนเดียวที่จะเรียน เรียน เย็นเย็นต้องจับ เย็นเย็นต้องจับเหรียญ ดูข้างล่างก่อนเย็นเย็นต้องจับเหรียญ ที่ไม่รู้จักไม่รู้จักยินดีที่ไม่รู้จักบ่ได้ อ้าย เดี๋ยวไปที่นะครับ มืออื่น มืออื่นของเลย ตำ ตำ อำเภอคน จริง อ๋อ จริง